คลิปนี้นะครับก็ผมได้กลับไปทำการบ้านละ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้นำเสนอวิธีการที่จะ เข้าไปดูในปฏิทินติดตามวันขึ้นเครื่องหมาย XD XR หรือ XM หรือเครื่องหมายต่างๆนะครับ ทีนี้ ก็ไปเจอโจทย์ที่ว่า ถ้าเรามีปฏิทินบน ของตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับ แล้วเราจะทำการซิงค์ข้อมูลกับตัวอุปกรณ์สมาร์ทโฟนของเราได้อย่างไร ทั้งระบบของ Android หรือ iOS ทางฝั่ง Apple เองก็ตาม ก็ไปลองดูหลายวิธีครับ ทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็สามารถที่จะโหลดหรือ feed ข้อมูลออกมาได้นะครับ ในรูปแบบของ โปรโตคอลที่เรียกว่า RSS นะครับ ก็คือดึงมา feed มา แต่ว่าพอ feed มาแล้วมันก็ มันไม่เข้ากับระบบการที่เราทำปฏิทินนะครับ คือระบบปฏิทินของตัว Google เองเนี่ยมันก็มีระบบซิงค์ข้อมูลอยู่ทั้งฝั่งที่เป็นมือถือเอง แล้วก็ทางฝั่งที่เป็นเดสก์ท็อป ผมก็เลยคิดว่างานนี้ผม กับทีมงานเนี่ยทำขึ้นมาเองดีกว่า แล้วก็ สร้างหนึ่ง Account ขึ้นมา แล้วก็แชร์ให้กับทุกท่านได้ใช้ ตอนแรกผมก็ไม่ได้กะว่าจะเอา Account แชร์ให้นะครับ เพียงแต่ว่าเวลามันลิงก์กันแล้วหรือ add Account ของเพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เวลาไป sync อยู่บนมือถือหรือบนอุปกรณ์ต่างๆ มันไม่ เข้าไปในระบบ หรือไม่ได้แจ้ง เตือนขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นเฉพาะแค่ปฏิทินของเราเท่านั้น ก็เลยสร้าง Account ตัวนี้ขึ้นมา Account ตัวนี้ชื่อ xd@panpon.com นะครับ ตัวอย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับ ก็คือปฏิทินที่ทางทีมงานของหุ้นปันผล ได้ทำการบันทึกไว้ให้นะครับว่า XD เมื่อไหร่ XM เมื่อไหร่ XW เมื่อไหร่ มีแค่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ XD XW นะครับ แล้วก็ XM เครื่องหมายต่างๆนี้ท่านก็ไปหารายละเอียดเอาเองละกันนะครับ ว่าหมายความว่ายังไงบ้าง ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานบ้าง ตรงนี้เนี่ยบนหน้าเว็บไซต์ถ้าหากท่านล็อกอินเข้ามาท่านก็จะเห็นแบบนี้แหละ เป็นแผนงานอยู่แล้ว แต่จุดประสงค์ของเราจริงๆนะครับ ก็คืออยากให้ท่านล็อกอินบนอุปกรณ์พวกมือถือมากกว่า นะครับ เพื่อจะได้ดูว่าเราจะรู้ได้ไงว่าหุ้นที่เราสนใจหรือในอนาคตมีตัวไหนที่กำลังปันผลมาก นะครับ ท่านจะได้สามารถติดตามได้ในอนาคต แบบนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างหนึ่งก็คือการ add account ลงสู่ระบบของตัว Google Calendar นะครับ แล้วก็ บนระบบปฏิบัติการ iOS เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ผมเปิดค้างไว้แล้วนะครับ ทีนี้ เวลามานะครับก็คือเข้ามาหน้าที่ Add Account เสร็จแล้วเลือก Gmail ชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ใส่ชื่อลงไป ตัวอย่างผมใส่เป็น XD ปันผล อีเมลนะครับ อีเมลเป็น s กากบาท d dog นะครับ @panphol.com password รหัสผ่านนะครับ เป็น S ตัวใหญ่ D ตัวใหญ่ แล้วก็ PANPHOL นะครับ สุดท้ายก็ กด next ไป มันก็จะ verify นะครับ ตรวจสอบว่า username password นี้ถูกต้องหรือไม่ ถูกต้องนะครับ ก็ผ่าน ทีนี้ถึงเวลาตรงนี้เลือก ให้ท่านเลือกเป็น Calendar เท่านั้นนะครับ ปิดตรง Mail และ Note ออก จากนั้น Save เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตัวระบบของ Google Calendar ที่ทางทีมงานหุ้นปันผลทำไว้ให้เนี่ย ก็จะมาอยู่บน สมาร์ทโฟนของท่าน ตัวอย่างหน้าจอที่ท่านเห็นนะครับ เป็นหน้าจอของตัว iPad mini เดี๋ยวผมจะลองเปิด Calendar ให้ท่านดูนะครับ อันนี้ก็ ลูกชายผมเอง ซึบ ดู Calendar กันนะครับ เวลาเข้ามาใน Calendar แล้วนะครับ ให้ท่านกด สมมติว่าเป็น iPad mini เหมือนผมนะฮะ กด Calendar ท่านจะเห็นว่ามีมาแล้วนะครับ ก็คือ Gmail ตัวนี้ xd@panphol.com ข้อมูลไล่ๆอัปเดตมาแล้วนะครับ ปึ๊ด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 มาแล้ว ทีนี้เวลาท่านเลือก ท่านอาจจะไม่ต้องเลือกทั้งหมดนะครับ เอาออกก่อน เลือกแค่ XD แล้วก็กิจกรรมหุ้นปันผลก็พอนะครับ ตัวกิจกรรมหุ้นปันผลเนี่ยจะเป็นปฏิทินนะครับ ที่ผมจะบอกว่าในปฏิทิน 1 เดือนนี้นะครับ หรือเดือนหน้ามีกิจกรรมอะไรบ้าง บางทีแบบมีเพื่อนๆมาแชร์กันไปกินอาหารกันข้างนอกบ้าง พบปะสังสรรค์กันบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ท่านก็สามารถติดตามได้ มาดูกันบ้างว่าพอลงมาแล้วเป็นยังไง นะครับ จะเห็นว่าจะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวผมจะขยายหน้าจอแบบ กว้างๆให้ท่านดูนะครับ ดูแนวนอนบ้างนะครับ ท่านเห็นว่าในแต่ละเทอมนะครับ ก็จะมีบอกว่าวันที่เท่าไหร่ นะครับ ตัวอย่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ XD เมื่อไหร่ ถ้ากดคลิกเข้าไปดู ท่านก็จะเห็นรายละเอียดข้างในนะครับ มีแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อไหร่อะไรยังไง นะครับ ทั้งนี้ก็คือเพื่อประโยชน์ของท่านเองนะครับสำหรับการติดตามหุ้นตัวนั้น ก็ผมไม่รู้นะครับว่ามันสามารถใช้ได้มากสุดกี่ Account Account หนึ่งสามารถใช้มากสุดได้กี่เครื่อง ก็ ถ้าเกิดใครใช้ได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับ รบกวนคอมเมนต์ไว้ที่ตัว หน้า YouTube นิดหนึ่งครับ ผมจะได้ทราบว่าเพื่อนๆใช้งานได้หรือไม่ได้อย่างไร เราสามารถดูเป็นแบบปีได้นะครับ ลองดูว่าปีหนึ่งมีปันผลตรงไหนบ้าง วันที่ 20 มีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะแสดงโชว์ให้ดูนะครับ มีหลายรายการเลย แบบ week ล่ะ แบบ month ล่ะนะครับ แบบเป็น list ล่ะ ครับ โอ้โห เป็นไงฮะ สะดวกไหม สะดวกมากครับ ก็ ขอให้สนุกครับ